สวัสดีครับนักเรียนครับนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะครับวันนี้ก็มาพบกับครูเกมอีกแล้วนะครับในวิชาวิทยาการคำนวณชั้นป .สี่ นะครับผม นะวันนี้นักเรียนอาจจะแปลกใจนะครับมาเจอใครวันนี้นะครับ วันนี้ใครครับ ข้างๆครูนี่นะครับ หน้าเหมือนไอรอนแมนใช่ไหมครับแต่ไม่ใช่ไอรอนแมนนะครับเป็นนักแสดงคนเดียวกันนะครับซึ่งนักแสดงคนนี้ชื่อว่าโทนี่ไม่ใช่โทนี่สิ <laughs> ไม่ใช่โทนี่สตาร์ค ชื่อว่าโรเบิร์ตดาวีจูเนียร์นะครับอ่าเป็นคนแสดงไอรอนแมนนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งที่เขาแสดงก็คือหนังเรื่องว่าเชอร์ล็อกโฮมนะครับเชอร์ล็อกโฮมนะครับซึ่งเรื่องเชอร์ล็อกโฮมนี้นะครับเขาแสดงเป็นนักสืบคนหนึ่งนะครับที่มีความเก่งกาจมากๆเลย นะครับผม นอกจากเขาจะสืบคดีอย่างเก่งกาจแล้วเขายังเป็นอ่า นักคิดวิเคราะห์อย่างชาญฉลาดด้วยนะครับซึ่งคดีที่เขาสืบเนี่ยเขาจะสืบแบบ เป็นลำดับเป็นขั้นตอนนะครับสืบหาจุดเชื่อมโยงของสิ่งลี้ลับต่างๆนะครับอย่างในเรื่องนี้คือภาคแรกนะครับเชอร์ล็อกโฮมภาคแรกนะครับผมเขาก็จะสืบหาพิสูจน์ให้ได้ว่าในเรื่องอพิธีกรรมทางศาสนาที่ในหนังอ้างไว้นะครับที่คนร้ายในหนังอ้างไว้เขาจะสามารถพิสูจน์จะได้ว่าเป็นหลักการทางวิทยาศาสตร์ด้วยนะครับเขาจะมีลำดับขั้นตอนในการคิด หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นลำดับขั้นตอนเหมือนอัลกอริทึมที่เราเรียนกันนะครับผม ครูก็อยากจะแนะนำให้นักเรียนไปหาดูให้ได้นะครับเชอร์ล็อกโฮมมีทั้งหมดสองภาคครับที่นักแสดงคนนี้นะครับนักแสดงไอรอนแมนเป็นคนแสดงนะครับผมสนุกมากๆเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะครับ
Okay.
ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ขึ้นถึง EP สาม นะครับใน EP สาม นี้นะครับเราจะเรียนเรื่องเกี่ยวกับรหัสลับของนักสืบเยาวชนนะครับเป็นยังไงเราไปดูกันเลยนะครับ สำหรับในตอนแรกนี้ขอเฉลยในเรื่องของกิจกรรมที่ผ่านมานะครับในบท อี พี สอง คราวที่แล้วนะครับ การหาเส้นทางที่ดีที่สุดนะครับผมหลายคนตอบมาดีนะครับที่เขียนลงในสมุดแล้วก็ส่งมาให้ครูนะครับถือว่าดีพอสมควรนะครับแต่ก็ยังขาดรายละเอียดเล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรครับถือว่าครูอ่านแล้วครูเข้าใจแล้วก็ไปถึงจุดหมายได้อย่างถูกต้องแล้วกันนะครับ เอาทีนี้ครูจะมาเฉลยนะครับว่าเส้นทางที่ดีที่สุดควรจะไปทางไหนนะครับก่อนอื่นนะครับเราต้องดูเงื่อนไขของเส้นทางในแผนที่ก่อนนะครับผมเงื่อนไขแรกนะครับทางที่เราไปไม่ได้นะครับมีทางไหนบ้างนะครับเส้นทางแรกก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้เกิดอะไรขึ้นครับตรงนี้มีรถติดอยู่นะครับมีไฟแดงอยู่ทำให้เราไม่ควรไปนะถ้าไปก็จะเกิดความล่าช้า นะครับผมเส้นทางที่สองที่ไม่ควรไปก็คือตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมีรถเลยขวางอยู่ครับรถพยาบาลนะครับ อาจจะทำให้เกิดความล่าช้าไปไม่ถึงไปถึงจุดหมายได้ช้านะครับก็ไม่ควรไปนะครับเส้นทางที่สามที่ไม่ควรไปก็คือตรงนี้นะครับ ตรงนี้มีอะไรอยู่ครับมีต้นไม้ขวางอยู่นะครับก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับไปได้แต่อาจจะเกิดความล่าช้านะครับเพราะฉะนั้นเส้นทางที่ดีที่สุดที่เราจะไปให้ถึงจุดหมายนะครับเร็วที่สุดนะครับคือทางไหนครับ คือต้องออกมาทางนี้ใช่ไหมครับลงมาด้านล่างตรงนี้แล้วก็เลี้ยว เลี้ยวมาทางนี้นะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับตรงมาเรื่อยๆจนถึงตรงนี้นะครับหลังจากนั้นก็เลี้ยวขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงจุดหมายจะอยู่ทางนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเส้นทางที่ดีที่สุดทีนี้เรารู้เส้นทางแล้วเราจะเขียนออกมาเป็นคำตอบเป็นลำดับขั้นตอนยังไงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับทีนี้นักเรียนลองมาดูตัวอย่าง การเฉลยของครูนะครับอ่า การเฉลยที่เราทำกันไปก็คือการเขียนอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับผมขั้นตอนแรกที่ครูบอกนะครับออกจากบ้านตรงไปทางโรงเรียนโรงเรียนอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับอ่าออกจากบ้านตรงไปทางโรงเรียนก็คือทางนี้นะครับผม หลังจากนั้นให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายนะครับแบบนี้นักเรียนต้องมองว่าเราเดินทางตรงมาทางนี้นะครับหน้า หน้าเราหันมาทางนี้นะครับเราจะต้องเลี้ยวไปทางไหนครับแล้วทางนี้ก็จะเป็นทางซ้ายทางนี้ก็จะต้องเป็นทางขวานะครับเพราะฉะนั้นมาถึงตรงนี้เราก็จะเลี้ยวซ้ายนะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับจนถึงสี่แยกนะครับข้อสามตรงไปเรื่อยๆจนถึงสี่แยกให้ตรงไปนะครับพอถึงสี่แยกตรงนี้ใช่ไหมครับก็ให้ตรงผ่านสี่แยกไปนะครับนี่ครูเพิ่มอะไรข้อสี่นะครับเมื่อถึงสามแยกสวนสัตว์นะครับตรงนี้สวนสัตว์อ่า อันนี้ก็คือสามแยกสวนสัตว์ตรงนี้นะครับนี่สามแยกสวนสัตว์นะครับผมก็ให้เลี้ยวซ้ายนะครับเลี้ยวซ้ายคืออย่างนี้นะครับเลี้ยวซ้ายขึ้นไป นะครับแล้วตรงไปนะครับตรงไปเรื่อยๆนะครับข้อห้าตรงไปเรื่อยๆนะครับเมื่อถึงจุดหมายจะอยู่ทาง ขวามือนะครับครูพิมพ์ผิดนะครับอันนี้ผิดนะครับไม่ใช่ซ้ายมือครับจุดหมายก็จะอยู่ทางขวามือนะครับผม ตรงนี้นะครับอ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างการเขียน ลำดับขั้นตอนนะครับอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับซึ่งจริงๆแล้วนักเรียนจะเขียนเป็นตัวหนังสือแบบไหนก็ได้นะครับเป็นคำว่าอะไรก็ได้แต่ให้มีความหมายทำนองเดียวกับครูนะครับซึ่งก็มีหลายคนที่เขียนมา มีความหมายแบบเดียวกับครูที่ครูเฉลยตอนนี้นะครับก็ถือว่าเก่งมากปรบมือให้ครับ อืมนะครับ อ่าต่อไปเรามาเข้าเรื่องของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าครับ EP สามนะครับก็ดีนะครับทบทวนกันก่อนว่าอัลกอริทึมนะครับอัลกอริทึมอัลกอริทึมอัลกอริทึมตัวนี้คืออะไรนะครับ อัลกอริทึมคืออะไรจำได้ไหมครับอ่าคราวที่แล้วครูอธิบายไปรอบหนึ่งนะครับอัลกอริทึมนะครับก็คือกระบวนการแก้ปัญหานะครับที่มีลำดับขั้นตอนนะครับ โดยการแก้ปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับจะต้องมีลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนนะครับซึ่งการแก้ปัญหาโดยใช้อัลกอริทึมนี้นะครับสามารถแก้ปัญหาทั่วไปได้และก็ยังใช้กับการเขียนโปรแกรมของคอมพิวเตอร์ได้ด้วยนะครับผม ซึ่งการเขียนอัลกอริทึมแบบข้อความนะครับคราวที่แล้วเราเรียนไปคือแบบข้อความครับด้วยข้อความเนี่ยนะครับ ก็จะมีการเขียนอยู่สองส่วนนะครับสองส่วนก็คือส่วนแรกก็คือลำดับการทำงานแล้วก็ส่วนที่สองก็คือขั้นตอนการทำงานครับ ลำดับการทำงานก็คือส่วนที่อยู่ข้างหน้านี้ครับเลขหนึ่งเลขสองเลขสามนี่เองนะครับ แล้วก็ขั้นตอนก็คือรายละเอียดในขั้นตอนนั้นๆครับเลขหนึ่งก็คือต้มน้ำให้เดือดเลขสองคือใส่ไข่ลงไปเลขสามเนี่ยครับรอห้านาทีแล้วก็เลขสี่คือปิด ดับไฟปิดเตานะครับอันนี้คือขั้นตอนเลยครับขั้นตอนของการต้มไข่นั่นเองนะครับอันนี้ก็คือเรื่องแรกที่เราเรียนไปการเขียนอัลกอริทึมด้วยข้อความนะครับผม จากนั้นนะครับจากที่เราเขียนอัลกอริทึมด้วยข้อความแล้วนะครับต่อไปเราก็จะเปลี่ยนรูปแบบการเขียนอัลกอริทึมอีกทีหนึ่งครับจากเป็นข้อความแล้วก็จะเปลี่ยนมาเป็นรหัสจำลอง เออรหัสจำลองตัวนี้นะครับรหัสจำลอง รหัสจำลองคืออะไรงงกันไหมครับงงไหมอ่ะต่อไปผมอธิบายให้ฟังนะครับรหัสจำลองก็คือการอธิบายอัลกอริทึมนะครับด้วยรหัสนะครับซึ่งเราสามารถกำหนดรหัสจำลองนะขึ้นได้เองนะครับตัวอย่างเช่นนะครับอันนี้คือตัวอย่างรหัสจำลองซึ่งเราสามารถกำหนดได้เองว่า รหัสจำลองของเราเนี่ยจะเป็นแบบไหนก็ได้แต่อันนี้ตัวอย่างที่กำหนดให้นะอย่างเช่นลูกศรไปทางขวา ก็ให้หมายถึงว่าเดินไปทางขวา ลูกศรไปทางซ้ายก็ให้หมายถึงว่าเดินไปทางซ้ายนะลูกศรไปด้านบนแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็หมายถึงว่าให้เดินขึ้นไปด้านบนนะครับลูกศรลงมาด้านล่างให้หมายถึงว่าเดินลงมาด้านล่างนะครับแต่ถ้าลูกศรเฉียงขึ้นแบบนี้ก็หมายถึงว่าเดินเฉียงขึ้นไปทางขวานะครับ ถ้าลูกศรเฉียงขึ้นมาทางซ้ายก็หมายถึงว่าเฉียงขึ้นไปทางซ้ายเดินเฉียงไปถ้าลูกศรเลี้ยวแบบนี้ก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาครับก็แล้วแต่เราจะออกแบบเอานะครับเราอาจจะไม่ใช่ลูกศรก็ได้เราอาจจะเป็นสัญลักษณ์อย่างอื่นแทน แทนรหัสจำลองของเรานะครับแล้วก็ต้องมีการเขียนอธิบายความหมายของสัญลักษณ์แต่ละอย่างด้วยนะครับอันนี้คือตัวอย่างรหัสจำลองนะครับซึ่งเราจะเอาตัวเนี้ยไปใช้ในกิจกรรมของเรา ที่จะเป็นนักสืบต่อไปนะครับแบบ ต่อไปนี้กิจกรรมจะข้ามขั้วโลกเหนือเลยนะครับผมอ่ะเข้าเรื่องของเรากิจกรรมที่สามเรื่องรหัสลับของนักสืบเยาวชนครับมาดูกันนะครับภารกิจวันนี้เป็นยังไงนะครับ อันตอนแรกก่อนนักเรียนต้องตอบคำถามครูมาก่อนนะครับว่าการแสดงอัลกอริทึมด้วยรหัสจำลองคืออะไรจุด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 นะอย่างที่ครูอธิบายไปข้างต้นแล้วเมื่อกี้นะครับนักเรียนก็ลองย้อนกลับไปดูแล้วเอามาตอบในใบงานให้ได้นะครับผม แล้วก็ให้นักเรียนอธิบายนะครับรหัสจำลองด้านล่างนี้ที่ครูยกตัวอย่างไปนั่นเองนะครับลองทบทวนดูซิว่ารหัสแต่ละตัวเนี่ยสัญลักษณ์แต่ละอย่างเนี่ยมีความหมายว่าอย่างไงครับให้เขียนคำตอบลงในสมุดนะครับผมแล้วก็ถ่ายรูปแนบไฟล์ส่งมาให้ครูด้วยนะครับครับเดี๋ยวครูจะมีฟอร์มออนไลน์ให้แนบนะครับผม อ่า เมื่อกี้ตอนแรกนะครับอันนี้ตอนที่หนึ่งนะครับตอนที่หนึ่งต่อไปตอนที่สองครับตอนที่สองทีนี้เป็นภารกิจข้ามโลกนะครับอ่า ให้นักเรียนนะครับหาเส้นทางเพื่อทำภารกิจลับด้วยรหัสจำลองนะครับรหัสจำลองเมื่อกี้เองนะครับเมื่อกี้ที่เป็นลูกศรลูกศรนะครับ นักเรียนก็จะเห็นแผนที่ไหมครับเห็นแผนที่ไหมเป็นตารางแบบนี้นะครับซึ่งจะมีสถานที่ต่างๆอยู่นะครับก่อนอื่นเราต้องอ่านโจทย์ก่อนนะครับอ่าโจทย์บอกว่านะครับภารกิจของนักสืบนะครับให้เดินทางไปสืบคดีระดับชาตินะครับโดยต้องเดินทางไปสืบคดีที่ต่างแดนผ่านทางเรือขนส่งสินค้านะครับเราจะต้องขึ้นเรือ นะครับแต่ต้องอ่านดีๆก่อน โดยผ่านทางเอ่อโดยผ่านทางเรือขนส่งสินค้าจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่บ้านนะครับจุดเริ่มต้นจะอยู่ที่บ้าน แต่ก่อนที่จะไปขึ้นเรือ นักสืบนะครับเราเองนะครับนักสืบจะต้องเดินไป ทาง จะต้องเดินทางไปแผนเอาแผนที่เดินเรือนะครับ ไปเอาแผนที่เดินเรือก่อนที่กระท่อมหลังป่ามรณะ เออนะครับ ต้องไปเอาแผนที่เดินเรือจากกระท่อมหลังป่ามรณะโดยห้ามเข้าป่ามรณะโดยเด็ดขาด นะครับหลังจากนั้นจึงเดินทางต่อไปที่ปราสาทนะครับปราสาทเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากทหารให้ติดตามไปด้วยจึงจะข้ามสะพานไปขึ้นเรือได้ นะครับเออ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้อง ต้องไม่เรียงลำดับตามโจทย์นะครับต้องเรียงลำดับใหม่ในหัวนะครับว่า ขั้นแรกเราต้องไปที่ไหนก่อนนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องไปเริ่มที่ไหนครับเริ่มที่บ้านนี่นะครับขั้นตอนที่หนึ่งเราต้องเริ่มที่บ้านนะครับ หลังจากนั้นออกจากบ้านไปเราต้องไปไหนก่อนครับไปเอาแผนที่เดินเรือนะครับที่ไหนครับกระท่อมหลังป่านะครับสองนี่นะครับ ไปเอาแผนที่เดินเรือที่กระท่อมหลังป่าหลังจากนั้นก็จะไปไหนก่อนครับ หลังจากนั้นก็จะไปขอความช่วยเหลือกับทหารนะครับให้ทหารติดตามไปด้วยที่ไหนครับที่ปราสาทนะครับ นี่สามนี่ปราสาทแล้วเราถึงจะไปขึ้นเรือขนส่งสินค้าได้นะครับอ่าจะมีสี่อยู่สี่สถานที่นะครับที่เราต้องไปเรียงลำดับตามนี้นะครับก่อนอื่นไปเริ่มที่บ้านบ้านแล้วไปกระท่อมหลังป่ามรณะแล้วก็ค่อยไปปราสาทเพื่อไปขอความช่วยเหลือจากทหารแล้วจึงจะไปขึ้นเรือขนส่งสินค้านะครับทีนี้เรามาดูที่แผนที่นะครับแผนที่ตรงนี้นะครับแผนที่บ้านอยู่ตรงไหนครับบ้านอยู่ตรงนี้นี่ครับจุดเริ่มต้นของเราคือบ้านตรงนี้ อ่า หลังจากนั้นขั้นตอนที่สองสถานที่ที่สองที่เราจะต้องไปก็คือกระท่อมหลังป่ามรณะนะครับโดยห้ามเข้าป่ามรณะโดยเด็ดขาด กระท่อมหลังป่ามรณะน่าจะอยู่ตรงไหนครับ ตรงนี้นะครับนี่นี่กระท่อมหลังป่ามรณะนี่ป่ามรณะอยู่ตรงนี้นะครับมีสุสานเต็มไปหมดเลย นะครับ เราจะต้องมากระท่อมนี้โดยห้ามผ่านป่ามรณะ ซึ่งเพราะฉะนั้นเราจะต้องไปทางไหนครับ อ่า นักเรียนอาจจะมาทางนี้ก็ได้นะครับมาอย่างนี้แบบตึ๊ดๆๆๆไปอย่างนี้ก็ได้หรือจะมาทางนี้ก็ได้ตึ๊ดๆๆๆแบบนี้ก็ได้เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ที่นักเรียนต้องเขียนก็คือมีอะไรบ้างครับสมมติครูจะมาด้านบนแบบนี้มาเส้นบนเนาะ ครูก็จะเขียนแบบนี้สัญลักษณ์ที่หนึ่งก็ต้องเป็นลูกศรชี้ขึ้นไปข้างบนนะครับ สองมาแบบนี้สามมาแบบนี้สี่มาแบบนี้ ห้าก็มาแบบนี้ถึงป่ามรณะแล้วนะครับ พอถึงป่ามรณะแล้วได้แผนที่เดินเรือละเอ้ยไม่ใช่ถึงป่ามรณะถึงกระท่อมหลังป่ามรณะแล้วนะครับได้แผนที่เดินเรือแล้วเราก็จะต้องไป ไปที่ไหนครับสามก็คือปราสาทนะครับปราสาทอยู่ตรงไหนเนี่ย ปราสาทอยู่ตรงนี้นะครับ ไปปราสาทเพื่อที่จะ เพื่อที่จะอะไร ไปขอความช่วยเหลือกับทหารให้ทหารไปด้วยกับเรานะครับ เพราะฉะนั้นทางไปปราสาทก็จะต้องไปทางไหนครับก็มีสัญลักษณ์นี่ขึ้นไปแบบนี้ก็ขึ้นมาแบบนี้อีกอ่าผ่านทะเลทรายได้แล้วก็กลับมาตรงนี้นี่ นี่ก็สัญลักษณ์กี่ตัวแล้วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด มีแปดสัญลักษณ์แล้วนะครับพอถึงปราสาทขอความช่วยเหลือจากทหารแล้วก็จึงจะไปขึ้นเรือได้เข้ามาทางนี้ ยึบปึ๊บปึ๊บแดนจนถึงจุดหมายครับขึ้นเรือไปทำภารกิจต่อได้เลยนะครับจุดหมายปลายทางอยู่ตรงเรือนะครับเพราะฉะนั้นสัญลักษณ์ก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สัญลักษณ์นะครับอ่าอันนี้ก็คือคำตอบนะครับถ้าใครดูคลิปก็คงตอบได้นะครับผมครูอธิบายไปแล้วนะครับอ่า อันนี้ก็คือตัวอย่างการเดินทางของเรานะครับ ซึ่งนักเรียนก็จะมีเส้นทางเดินทางได้หลายทาง มันจะมาทางนี้ก็ได้นะครับ มาแบบนี้ก็ได้อ้อมไปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้ก็ได้ไม่เป็นไร ไม่ถือว่าไม่ผิดนะครับ จะอ้อมก็ได้ แต่จะให้เร็วที่สุดต้องทำไงครับ ก็ต้องไปเส้นทางที่สั้นที่สุดนั่นเองนะครับผม เราต้องทำอะไรให้เร็วนั่นเองนะครับ เหมือนกันครับ เวลาเขียนโปรแกรมเราจะเขียนเอายาวๆเลยก็ได้ ให้โปรแกรมมันรันยาวๆเลย แต่ว่ามันจะเป็นยังไงครับ โปรแกรมจะรันเร็วหรือช้าครับ ช้านั่นเองนะครับ ถ้าเราเขียนยาว เพราะฉะนั้นต้องเขียนให้สั้นๆนะครับผม สัญลักษณ์รหัสจำลองก็ได้เลยก็ต้องเขียนให้สั้นๆนะครับ ลองตอบคำถามลงมาดูในสมุดนะครับ เขียนตอบลงในสมุด แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูนะครับผม อ่า ก็อย่าลืมนะครับไปทำกิจกรรมให้เรียบร้อยนะครับ ลงในสมุดเขียนให้เรียบร้อยให้ครูอ่านออกครับ แล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ อย่าลืมทำกิจกรรมให้เรียบร้อยแล้วพบกันใน EP สี่ ตอนหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ